สวัสดีครับ พี่น้อง FC พอพารวยพี่น้อง FC ฮานอยที่รักทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยครับในทางตัวเลขการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นทั้งฮานอยลาวพัฒนา รวมไปถึงหุ้นรอบต่างๆจันทร์ถึงศุกร์กันเพียงครับ พบกันในรอบของวันที่ 4 ตุลาคม 2515 เนาะวันอังคารที่ 4 ครับ วันอังคารที่ 4 นะทาง4นอยจะมีอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ก่อนอื่นมาสรุปทางของวันจันทร์ที่ 3 ครับใครกระปังทั้ง4นอยและลาวพัฒนาครับ เฉพาะกิจครับบนมา 948 ล่าง 59 พิเศษครับ 370 ล่าง 73 ปกติครับ 169 ล่าง 26 ปิดท้าย VIP 324 ล่าง 30 แม่เจ้า โอ้โห ให้ 49 มา 48 ให้ 49 มา 59 ซึ้งค่ะ <laughs> 70 ให้ไว้ที่พิเศษให้ปกติก็มาเลยครับมาพิเศษ อ้าวสายวินเด่นก็ไม่พลาดเนาะ70 ก็มาตรงๆ 30 ก็มาตรงๆนะครับเหนือสิ่งอื่นใดวินเด่นก็ยังแตกอยู่ครับ 948 เนาะ ก็ขอแสดงความยินดีกับคนนี้ที่ปักแล้วกันเนาะ พรุ่งนี้ยังมีเสมอครับฮานอย ปิดท้าย2ทุ่มสาวฝั่งโขงครับแนวทางเลขไหลให้237นะครับติง237เลขไหล วางให้1478ครับ เน้นนะครับเน้นตัวชอบให้7กับ4นะครับไม่มา กลายเป็น9749เกิดอะไรขึ้นครับ เปลี่ยนตัวเดียวเองจากวันศุกร์มาเป็นวันจันทร์โอ้โหอ้าว พลาดไปก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ปังเนาะทั้ง4นอยและลาว แนวทางมีเข้าไปดูตามแต่พอดีครับ มาดูแนวทาง4นอยมัดรวมสูตรเจาะพิฆาต4นอยกันครับในรอบของวันอังคารที่4ตุลาคมนะครับ4นอยมัดรวมมีอะไรมั่งเนาะสายเบิ้ลนะครับ สายล่าเบิ้ลใหญ่ใจก็นะยังให้อยู่ครับวันนี้ มาลุ้นกันวันอังคารมันจะกลับมาไหมเนาะมันแกงมาหลายวันละนะครับ เด่นรอบเมื่อวานนี้ก็ ให้ปกติ70มันมาออก พิเศษเนาะ ก็สลับรอบอย่างนี้แหละแล้วก็วินได้ทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้เด่นมาอยู่นะครับแต่ว่าเจาะไม่ดีเลยต้องขออภัยนะครับ ลาวตีเฮงมากเลย แม่มันออกเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะลาวนะ โอ้โห7959แล้วมันออกเมื่อวานนี้อะไรครับ9749เปลี่ยนจาก4เป็น5จาก5เป็น4แค่นั้นเอง มันเริ่มจะติดนิสัยจากฮานอยไปมากละลาว <laughs> จม อ้าว ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้แน่ให้หมดแล้วนะครับก็ลองดูนะครับใช้ดุลพินิจของท่านจับตัวที่ชอบวางในรอบที่ใช่ ยังไงก็ปังปุริเยนะครับ นอกตารางให้ 7722เนี่ยถ้าเมื่อไหร่ที่ให้ 552277 มันจะมา 8800 อะไรอย่างเงี้ยนะ ประจำเป็นอย่างนี้ประจำมาลองดู <laughs> เด่นวันนะ เด่นวิ่งวันอังคารที่4นะครับ4 3 7 8เอาแน่นอนวิ่งรัวๆเมื่อวานก็วิ่งครบนะครับตรงด้วยเนาะ ตัวที่ชื่นชอบก็ติ๊กให้ไปแล้วเน้นไว้ให้แล้วนะครับตัวที่ไม่ชอบไม่เน้นไม่ติ๊กก็เลือกได้เน้น เลือกได้ครับ มาเหมือนกันครับโอกาสมาเหมือนกันเท่ากันนะกำชับเสมออ้าว ขอให้เฮงให้ปัง4นอยในรอบวันอังคารนะครับยังไงมาสนุกร่วมกัน ดูแนวทางดีๆแล้วกดไลค์ให้เป็นกำลังใจแอดมินด้วยนะครับสวัสดีครับ